ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากใครเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึง ในส่วนของนักเตะการ์ด Showtime ทุกคนแล้วก็นักเตะของ Player of the Week หรือว่าผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างที่มีโอกาสเข้ามาใหม่ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับก็มาทำการรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ มาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงแพ็คของ Player of the Week กับนักเตะ Showtime นะครับ เริ่มที่อย่างแรกนะครับเป็นในส่วนของ Player of the Week นะครับก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่ายังอยู่ในช่วงของการวนแพ็คกันเหมือนเดิมนะครับก็มีทั้งแพ็คของ part ที่1นะครับและก็แพ็คของ part ที่2นะทุกคน ก็คือมีมาทั้งหมด 2 แพ็คเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week นะครับแพ็คละ 22 คนเลยด้วยกันนะครับ เรามาดูในส่วนของการคาดการณ์กันบ้างแล้วกันนะครับ อันนี้คือการคาดการณ์ของ part แรกครับทุกคน แต่ในนี้มันเขียนว่า part ที่2นะครับผมก็ขอเรียกเป็น part แรกแล้วกันนะครับสำหรับ part แรกก็คือนำทัพโดยเออร์ลิงเบราฮาแลนด์ครับทุกคนโทนี่โกสนะครับแคปเปอร์ชไมเคิลเลาตาโรมาติเนสจารอดโบเวนครับทุกคนเบราดี้นะครับมาร์กอสอาคุนยาดิลอเรโซเอ็นเคเทียนะครับอิริกกาเซียคนเปโดโปรโรอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อด้วยในส่วนของ เนี่ยทุกคนคารูมิโตมะนะครับซาอูลครับทุกคนซิมิโอเน่วาเลนเซียแล้วก็เฟอร์นันเดสอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือการคาดการณ์ของ part ที่1นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างหรือว่าเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ part ที่2ครับทุกคนนี่เลยนะครับ อันนี้คือการคาดการณ์ของ part ที่2นะครับผมเองก็ได้ทำการสลับไปทุกคนอันนี้ก็ขอเรียกเป็น part ที่2แล้วกันนะครับสำหรับ part ที่2ทุกคนก็นำทัพโดยนี่เลยนะครับเป็นเจราร์ดโมเรโนทุกคนอุสมานเดมเบเล่นะครับเปาโลดิบาล่าวิกตอร์โอซิมเพนครับทุกคนเทียโกซิวานะครับดาบิดซิวาทุกคนเบนเยตแดนนะครับ เจ้าหนูกราบี้ทุกคนอารอนแรมเดลนะครับดานิโลทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วยอีคาดี้นะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของ part ที่2นะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือนี่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดครับทุกคนอเล็กคริเมนโดนะครับมอร์แกนกิฟไวท์ครับทุกคน ต่อมาเป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็กของนาโปลีนะครับแล้วก็มีลุกแมนครับทุกคนทาเคฟุสะคุโบะนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของ part ที่2นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างหรือว่ารอใครกันอยู่บ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและต่อมาคือในส่วนของการ์ด Showtime ครับทุกคน ก็สำหรับการ์ด Showtime ปัจจุบันนะครับเป็นแพ็คของนี่เลยนะครับก็คือแพ็คของแต่ละลีกนะทุกคนสำหรับปัจจุบันก็คือเป็นแพ็คของอิตาเลียนลีกหรือว่ากันโชเซเรียอิตาลีนะครับ ก็ในส่วนของการคาดการณ์ก็คือคาดว่าน่าจะเป็นแพ็คของลาลิก้าสเปนกันทุกคนอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อแรกนะครับ ก็นำทัพโดยในส่วนของลูก้าโมดริชจากเรอัลมาดริดครับทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 98-99 เลยนะครับ และต่อมาคนที่2เป็นในส่วนของยอนคุนเด้นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 98-99 เช่นกันนะครับสำหรับส่วนของยอนคุนเด้และต่อมาเป็นในส่วนของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 101 เลยนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อแรกนะครับ และต่อมาเป็นส่วนของการคาดการณ์ของสื่อที่2ครับคนก็มีมาทั้งหมดตามนี้เลยนะครับเป็น3นักเตะของลาลิก้าสเปนเช่นกันครับทุกคนนำทัพโดย โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 100 ครับทุกคน และต่อมาคนที่2นะครับเป็นอองตวนกริสมันนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 99 เลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยทาเคฟุสะคุโบะนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 98 นะครับสำหรับทาเคฟุสะคุโบะนะครับ และอีกหนึ่งสื่อแถมให้ปิดท้ายและกันทุกคนสำหรับสื่อที่3นะครับก็การคาดการณ์มาประมาณนี้นะครับนำทัพโดยโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้คนยวนคุนเด้นะครับแล้วก็อองตวนกริสมันนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของแพ็ก Showtime ทั้งหมดนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำการพูดถึงการแจกฟรีแล้วก็ ในส่วนของตำนาน epic กันบ้างแล้วกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ